สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงพานทองใจดีนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาหาความรู้เรื่องผึ้งครับ หรือมิมที่คนอีสานเรียกกันนะครับที่ร้าน Mim Insectarium and Creative Park นะครับเป็นของคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับภายในร้านก็จะเป็นคาเฟ่นะครับแล้วก็มีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากผึ้งนะครับ และก็เป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กๆและผู้สนใจรวมทั้ง นักศึกษานะครับเกี่ยวกับเรื่องผึ้งและแมลงนะครับ วันนี้ก็ได้น้องเฟิร์สผู้ดูแลร้านมาให้ความรู้ดีๆแก่พวกเราครับตามมาชมกันได้เลยครับ
อ๋อคราวนี้ก็อาจารย์ก็เลยเข้ามาดูแลร้านเลยใช่ไหม
ให้ผึ้งอะค่ะเขามาเก็บ เก็บเอ่อพวกเกสรดอกไม้เก็บพวกอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะตรงนั้นจะเลี้ยงผึ้งเล็กค่ะ ตรงตรงบ้านบ้านผึ้งเล็ก
อ๋อในบ้านเพิ่งเลย
ใช่ค่ะ เอ่อจะเป็นผึ้งสายพันธุ์ชานรงค์ค่ะซึ่งเป็นตัวเล็กมากผึ้งจิ๋วค่ะแต่ว่าตัวเนี้ยเขาจะ ไม่มีพิษ ไม่มีเหล็กในแต่เขาจะกัดอยู่นะคะแต่ก็จะกัดแบบคันๆเหมือนมดอะค่ะใช่ค่ะอันนั้นจะเป็นบ้านผึ้งเล็กค่ะอะค่ะต้นมานูก้าที่เรานำเข้ามาจากเอ่อออสเตรเลียนิวซีแลนด์ค่ะ
อ่า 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 ค่ะ
ค่ะตัวนี้เอ่อเขาเชื่อกันว่าเป็นถ้าได้น้ำผึ้งจากตัวนี้ค่ะเขาจะต้านอนุมูลอิสระค่ะแล้วก็ เป็นน้ำผึ้งที่แพงที่สุดในโลกเขาว่ากันว่าอย่างนั้นค่ะแต่ว่าผึ้งไทยเราก็น้องยังไม่มาเริ่มกิน
อืม ค่ะ อ่าน้องน้องไม่คุ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ เราจะเลี้ยงไว้ข้างหลังค่ะอันนี้คือเลี้ยงโชว์เฉยๆนะคะเพราะว่าถ้าเลี้ยงแบบ
อ่า
เลี้ยงเก็บน้ำผึ้งจริงๆอ่ะคือต้องมีบ้านผึ้งเยอะกว่านี้
อ๋ออันนี้เลี้ยงโชว์
ใช่ค่ะ เลี้ยงโชว์เฉยๆค่ะมีสามกล่องค่ะ
เพื่อเพื่อการศึกษาเนาะ
ใช่ค่ะสำหรับเด็กๆมาดูวันเสาร์อะไรแบบนี้ค่ะเสาร์อาทิตย์ก็คือจะพาไปเปิดดู
ค่ะ อ๋อ
จะอยู่ตรงนั้นใช่ค่ะเวลาเราจะเปิดอะค่ะเราก็จะเอาน้ำผึ้งผสมน้ำอะค่ะมาล่อแต่ว่าต้องเป็นแบบ น้ำผึ้งเข้มสักหน่อยนะคะแล้วก็มาฉีดหน้ารังเขา ฉีดไว้ พรมให้เยอะๆเลยค่ะเพราะว่าบางทีเราฉีดน้ำหอมมาแล้วน้องเขาไม่คุ้นกลิ่นเขาอาจจะมากัดเราได้ ก่อนที่จะจับรังเขาอะค่ะเราต้องพรมไว้ นี่ค่ะปกติวันเสาร์อะค่ะที่ว่าจะมีกิจกรรมตรวจสุขภาพผึ้งอะค่ะเราก็จะมาตรวจนี่แหละค่ะว่าเอ่อน้องเขายังอยู่ไหมนางพญาเขายังอยู่ไหม เอ่ออาหารที่เราให้หมดหรือยังถ้าหมดเราก็จะเติมอาหารที่เราให้อะค่ะจะมีเกสรดอกไม้ที่เป็นเทียมอะค่ะคือตัวสีนี้ค่ะแล้วอันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลค่ะ เพราะว่าบางทีดอกไม้ของเรามันออกดอกไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะเราก็ต้องให้เสริม เดี๋ยวจะ แล้วเวลาเราเช็คสุขภาพอะเราจะดูว่า นางพญาค่ะเขายังอยู่ไหม เราก็จะดูแบบ ทีละรังอะค่ะ
รังละกี่ตัวนางพญา
มีแค่ตัวเดียวใช่ค่ะถ้าเขาไม่อยู่ก็แสดงว่าเขาพร้อมอพยพ
หมายถึงว่าซี่ซี่หนึ่งเนี่ยมีเป็นตัวใช่ไหมครับหรือทั้งหมดเลย
ไม่ค่ะ ในกล่องนี้มี
ทั้งหมดอ๋อในกล่อง
กล่องนี้มีตัวเดียว
แค่ตัวเดียวใช่ค่ะ
โอ้เซียนมากเลยเนี่ย โอ้
เนี่ยค่ะเราก็จะมาเช็คทีละรังว่าเขาอยู่รังไหนอะไรแบบนี้ค่ะถ้าเขายังอยู่ก็แสดงว่าโอเค รังนี้สุขภาพดีอย่างเงี้ยค่ะ เขายังไม่หนีเราไปไหนแต่ว่าถ้าวันไหนที่นางพญาไม่อยู่ก็แสดงว่าเราก็เตรียมหาผึ้งใหม่ <laughs> ใช่ค่ะเพราะว่าเขาก็จะพาเอ่อผึ้งงานอพยพไปด้วย
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ หายากนิดนึงค่ะ
ตัวนางพญานี่เราเอามาใส่เองใช่ไหมครับ
เอ่อผึ้งผึ้งงานเขาจะเป็นคนสร้างเนี่ยค่ะอย่างนางพญาเขาจะมีอายุแค่ประมาณ
หรือเขาพากันมาเอง
ไม่กี่เดือนนะคะเนี่ยค่ะผึ้งงานเขาจะสร้างตัวเนี่ยค่ะเป็นนูนๆนะคะเห็นไหมคะ
อ๋อนูนๆนั่นคือนางพญา
ใช่ค่ะ คือเขาจะสร้างไว้เพื่อที่ ให้นางพญาตัวใหม่ขึ้นมาก็แสดงว่านางพญาตัวนี้ใกล้หมดอายุแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ใช่ค่ะเขาก็จะสร้างไว้ หรือบางทีนางพญาตัวเดิมอะค่ะอาจจะไข่แต่กรณีนี้เป็นไปได้น้อยมากที่เขาจะไข่แล้วเขาจะสร้างตัวใหม่ขึ้นมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผึ้งงานก็คือต้องทำแทน ค่ะก็จะสร้างตัวนี้ขึ้นมา
ค่ะ
แต่อันนี้ก็น่าจะยังไม่มีตัวด้านในอะค่ะ แต่เรายังไม่เจอนางพญามันน่าจะอยู่อยู่ค่ะ หา อันนี้เราจะใช้เป็นไข่ผึ้งเทียมนะคะที่เป็นเห็นเป็นแผ่นๆเพราะว่าถ้าไข่ผึ้งจริงอะค่ะเขาจะสร้างนานมาก
อืม
แล้วถ้าเราอยากเลี้ยงเขาเร็วๆอะค่ะแบบเก็บ
ได้เก็บผลผลิตไปเร็วเนาะ
ส่วนใหญ่เกษตรกรเขาก็จะใช้ไข่ผึ้งเทียมแต่เป็นไข่ผึ้งที่บางมาก
อืม
เพราะว่าเขาไม่ได้เอาไปแบบเอาไปเคี้ยวกินนะคะไข่ผึ้งเทียมอะค่ะเขาจะเอาไว้แค่เก็บน้ำผึ้ง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ใช่ค่ะขูดเก็บน้ำผึ้งแล้วก็เอาไข่ผึ้งทิ้งหรือว่าเอาไปแปรรูปแบบเราก็ได้แต่ถ้าเป็นแบบเอ่อไข่ผึ้งจริงไข่ผึ้งป่าตามที่เราเห็นขายอะค่ะอันนั้นก็คือสามารถเคี้ยวกินได้
ค่ะ ค่ะ เคี้ยวได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ยังไม่เจอนางพญา ปกติจะเป็นน้องปริญญาโทค่ะ ที่เขาจะลงมาพาเด็กๆดูอะค่ะ
อืม
ซึ่งเขาเรียนเกี่ยวกับด้านนี้โดยตรง
อืม
เขาก็จะรู้ว่าเออนางพญามันน่าจะอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
แต่เราก็จะหายากหน่อย เพราะว่า บางทีเขาเบียดเบียดกันอยู่อะค่ะ
แบบบางทีทับกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ก็มองไม่เห็น
แต่น้องคือแบบตาเร็วมาก
ตัวเขาจะโตต่างกันเยอะไหมนางพญา
ปีกเขาจะไม่เหมือนเพื่อนนะคะ ก็เลยใช้เป็นปูนขาวแทน ถ้าเป็นปูนขาวก็คือเราก็ต้องแบบหมั่นมาใส่เขาบ่อยๆ ใช่ค่ะ รังนี้ก็จะเป็นผึ้งน้อย ไม่แน่ใจว่าเขาหนีหรือยัง เพราะว่ามดมดมดมา
จะหนีแล้ว
แต่อย่างนี้รังแท้
เนี่ยค่ะ
หมดเข้าไป
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนั้นยวงแท้
อันนี้คือแท้ค่ะ อันนี้คือเขาสร้างเอง
อ่าอันนี้ยวงแท้
แต่ว่าถ้า ตอนแรกเราใส่อะจะเป็นแบบนี้ค่ะ
อันนี้แบบเทียมนะ
อ่า
ใช่อันนี้แบบเทียมคือจะบางมากแล้วก็นุ่ม
อันนี้แบบเทียม ค่ะ
ให้แบบให้มันเหมือนกับรังจริงของเขาอะค่ะ
ค่ะ
แต่ไม่สามารถกินได้นะคะเป็นฟู้ดเกรดก็จริงค่ะ
อ่า
แต่ว่าถ้ากินแล้วก็อันตราย เพราะฉะนั้นเราก็คือจะรีดเอาแค่
แค่น้
น้ำ ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือจะจะกินได้ แต่นานๆทีค่ะ นานมากกว่าเขาจะสร้างได้
ำอ่า
อันนี้น้องหนีหมดแล้วก็เลย
อืมน้องไปหมด
มดเข้ามา
ใช่ค่ะ มดมา ตอนแรกก็ถามอาจารย์ว่าจะซื้อเพิ่มไหม แต่อาจารย์ก็บอกว่าคงไม่แล้ว
อืม
ให้เหลือแค่รังเดียวก็พอ นี่ค่ะนางพญา
อืม ตัวใหญ่
จริงๆก็ไม่ได้ต่างกันมาก
ไม่ก็ไม่ได้ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเหมือน เหมือนหัวน้องก็ใหญ่ๆอยู่นะ
ใช่ค่ะ
ปีกสั้นกว่าปีก
นางพญา แต่เหมือนตัวยาวกว่า ตัวนางพญา
ตัวนางพญาเขาจะอยู่เฝ้ารังค่ะ เขาจะไม่ออกไป เอ่อ เก็บเกสรหรืออะไรแบบนี้
อืมให้พึ่งงานไป
ใช่ค่ะ เอ่อ ข้าวโพดค่ะ
อ๋อเกสรข้าวโพด
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นเกสรข้าวโพด
น้ำตาลยังขนาดนี้กี่วันเนี่ย
เติมอาทิตย์ละครั้งค่ะ ต้องมาเปลี่ยนใหม่ เพราะว่าเขาจะไม่กินแล้วมันเก่า
อ๋อถ้าเก่าก็ไม่กิน
ใช่ค่ะ
ก็คือเปลี่ยนใหม่
น้ำตาลจะเป็นตัว ให้พลังงานค่ะ
ขอให้พลังงานของตัวผึ้งงาน
ใช่ค่ะ อีกอันนึงถ้าเป็นเกสรก็คือให้เป็นโปรตีน
บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าน้ำตาลนี้เอาไปเป็นน้ำตาลของ ของตัวรังผึ้งไม่ใช่เป็นน้ำตาลเพื่อจะให้
ให้
ให้
ผึ้งงานมี
พลังงานของผึ้ง
ผึ้งใช่ใช่ค่ะ
พลังงาน กินข้าวแล้วไปทำงาน
ใช่ค่ะ เขาก็จะออกนี่ค่ะ ช่องที่เขาออก เวลาเขาจะออกไปหาแบบเองตามธรรมชาติค่ะ เขาจะออกช่องนี้ ค่ะ แล้วเขาก็จะบินไปที่สวนดอกไม้เรา
อ๋อ
เกษตรกรเขาก็จะเอาเลี้ยงไปเป็นกล่องแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะเอาไปปล่อยที่สวนดอกไม้ตามแบบ ททางเหนือค่ะส่วนใหญ่ก็จะเอาไปปล่อยทางเหนือแล้วก็คือ
ครับ อ่า ปล่อยสวนลำไยปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะให้ผึ้งให้ผึ้งหากินเอง แต่ก่อนก็คือมีคนถามว่า แล้วทำไมเราไม่ทำโรงเรือนเฉพาะ แล้วให้ผึ้งผึ้งแบบ ให้อยู่แค่ในโรงเรือน แล้วก็ปลูกดอกไม้ก็คืออยู่ในโรงเรือน ก็คือเขาอ่ะหมายถึงตัวผึ้งอะค่ะเขาจะไม่ชอบจำกัดบริเวณ
อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นก็คือเขาจะ หาได้แค่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาก็จะเลิกหาแล้วเหมือนกับแบบ มันไม่เป็นธรรมชาติอะค่ะ เคยมีงานวิจัยนี้เหมือนกันค่ะ สุดท้ายแล้วก็คือเราก็ต้องปล่อยตามธรรมชาติ เพราะว่ามีลูกค้าเคยถามว่าอย่างเราเอาไปปล่อยตามสวนลำไยที่เขา เอ่อ พ่นสารเคมีต่างๆของสวนลำไยอะค่ะเอ่อแล้วเวลาผึ้งไปเก็บอะมันจะมีผลอะไรต่อคนไหมต่อผึ้งไหมแล้วทำไมถึงไม่เลี้ยงในโรงเรือนไปเลยแบบปลอดสารพิษไปเลยอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือผึ้งเขาจะเกิดความเครียดแล้วเขาก็จะไม่ทำงาน ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือปล่อยเขาตามธรรมชาติ แล้วเวลาเขาไปเก็บอย่างดอกลำไยอะอย่างมีสารพิษอะถ้ามีสารพิษอะตัวน้องเขาจะตายเลย ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือมั่นใจได้ว่าเอ่อ สิ่งที่น้องเขาเก็บมาก็คือมันยังถือว่าเป็นออร์แกนิกอยู่ ค่ะ ยังสามารถทานได้ปลอดภัยต่อคนได้ค่ะ เพราะว่าน้องเขาค่อนข้างที่จะอ่อนไหวขนาดกลิ่นน้ำหอมก็คือโดนบางทีก็คือเขาก็จะหายจากรังนี้ไปเลย เพราะฉะนั้นก็คือเขาอ่อนไหวมาก เพราะฉะนั้นเวลาเขาไปเก็บเอ่อเกสรที่มันมีสารเคมีอะค่ะ เขาก็คือจะตายก่อนที่จะมาถึงรังอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคราวนี้ก็อาจารย์ก็เลย
ค่ะ ในส่วนของร้านเรานะคะจะใช้น้ำผึ้งสองตัวค่ะ อันนี้จะเป็นจากดอกสาบเสือนะคะ สาบเสือนะคะต่างเลยก็คือสี สีเขาจะอ่อนกว่า รสชาติก็คือต่างกันก็คือสาบเสือค่ะ รสชาติของเขาจะหวานอ่อนค่ะ ส่วนดอกลำไยสีเขาจะเข้มนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ส่วนรสชาติก็คือจะหวานแหลมไปเลย หวานเหมือนกับเวลาเรากินลำไยอย่างนั้นเลยค่ะ แล้วก็ แต่ละตัวนะคะบางคนลูกค้าก็จะถามว่ารู้ได้ยังไงว่ามาจากลำไยรู้ได้ยังไงว่ามาจากสาบเสือถ้ามาจากสาบเสือก็คือช่วงนั้นนะคะเราจะ เอาผึ้งอะค่ะรังผึ้งของเราหรือว่าตัวผึ้งของเราอะค่ะไปปล่อยที่สวนที่เป็นสาบเสือ ค่ะแล้วน้องเขาก็คือจะหากินตามธรรมชาติละแวกนั้นรัศมีจะไม่เกินประมาณสองร้อยเมตร ทีนี้พอเวลาอาจารย์ทำวิจัยอะค่ะก็จะเก็บ น้ำผึ้งมาค่ะแล้วก็เอาไปส่องกล้องดูเราจะเห็นเกสรดอกสาบเสือ ค่ะจากน้ำลำไยเพราะฉะนั้นเราก็เลยมั่นใจว่าตัวน้ำผึ้งอะค่ะมาจากดอกสาบเสือ แล้วทีนี้ดอกลำไยก็ก็เหมือนกันเลยค่ะก็คือจะเอาผึ้งไปปล่อยบริเวณสวนลำไยอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้บางคนก็จะบอกว่าลำไยอะค่ะ เขามีสารหรือเปล่าเพราะบางทีเกษตรกรสวนลำไยค่ะเขาเขาก็จะฉีดยาอะไรแบบนี้ค่ะก็คือ เรามีการเทสอะไรแล้วค่ะก็คือเป็นถามว่ามีสารไหมมีแต่ว่าเป็นสารที่อยู่ในระดับที่ทานได้ไม่เป็นอันตรายค่ะค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นโซนของผลิตภัณฑ์จากภาควิชากีฏวิทยาของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะอันนี้ก็คือนักศึกษานะคะทำเองกันหมดเลยนะคะตัวแรกนะคะตัวนี้ค่ะจะเป็นยาหม่องค่ะ ยาหม่องตัวนี้นะคะเราได้มาจากไข่ผึ้งเป็นการสกัดเย็นค่ะก็สามารถบรรเทาปวดได้ค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นลิปค่ะ จะเป็นลิปบาล์มนะคะจากไข่ผึ้งเหมือนกันค่ะก็คือสรรพคุณของเขานะคะก็คือทำให้ปาก ชุ่มชื้นนานค่ะแล้วก็ ไม่แห้งไม่เป็นผุยนะคะแล้วก็ไม่แพ้ด้วย สำหรับใครแพ้นะคะตัวนี้เขาก็จะเป็นออร์แกนิกเลยค่ะแล้วก็ ตัวนี้ค่ะจะเป็นสบู่นะคะสบู่ตัวนี้สองตัวค่ะจะเป็นสบู่แบบสกัดเย็นค่ะ ค่ะ ซึ่งเราได้มาจากผลิตภัณฑ์ไข่ผึ้งซึ่งร้านของเราอะค่ะก็คือชื่อมิมมิมก็คือจะเป็นผึ้งสายพันธุ์เล็กนะคะแล้วก็ ซึ่งผลิตภัณฑ์ทุกตัวภายในร้านนะคะจะเอามาจากผึ้งให้ได้มากที่สุดค่ะอย่างเช่นน้ำชงเราก็จะชงจากน้ำผึ้ง ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกไข่ผึ้งอย่างเงี้ยค่ะไข่ผึ้งเราก็จะเอามาทำผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดไม่ต้องทิ้งอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะแล้วก็น้ำผึ้งนะคะตอนนี้จะมีสองแบบก็คือจะมีเป็นสีเข้มนี่ดูง่ายเลยนะคะสีเข้มสีเข้มจะมาจากดอกลำไยค่ะส่วนสีอ่อนนะคะจะมาจากดอกสาบเสือค่ะสีจะต่างกันนะคะก็คือต่างกันจากที่ผึ้งเขาไปเลือกกินอาหารค่ะ ร้านเรานะคะจะเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะเก้าโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ จะหยุดทุกวันอาทิตย์ใช่ค่ะจะเป็นร้านของภาควิชากีฏวิทยาค่ะโดยทางคณะเกษตรศาสตร์นะคะจะร่วมกันทำร้านนี้ขึ้นมาค่ะตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยค่ะทางร้านนะคะถ้าซื้อผลิตภัณฑ์จากผึ้งนะคะครบสองร้อยบาทเราจะแถมสบู่เป็นก้อนเล็กแล้วก็แถมเป็นลิปบาล์มนะคะซึ่งลิปบาล์มจะเป็นแบบตลับอันนี้ก็แถมไปเลยค่ะ ค่ะแล้วก็กิจกรรมยังไม่หมดแค่นี้นะคะก็จะมีกิจกรรมสำหรับน้องๆหนูๆด้วยนะคะ สำหรับใครๆช่วงนี้เด็กกำลังปิดเทอมนะคะก็จะมีกิจกรรมสำหรับน้องๆก็จะมีแบบระบายสีอะค่ะพวก ระบายสีโปสเตอร์อะไรแบบนี้ค่ะค่ะจะมีทั้งฟรีทั้ง สามารถซื้อเพิ่มได้ ใช่ค่ะทางร้านเราจะมีเพจด้วยนะคะก็คือ Mim Insectarium and Creative Park นะคะ